กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่ช่องไม่มีสาระวันนี้ก็อยู่กับไอดีของน้องบูเองจ้า นะครับผมไอดีนี้ผู้หญิงเล่นหรือเปล่านะครับผมไอดีนี้วันนี้นะครับผมเราจะพาเล่น สี่ สี่ กันนะซึ่งไอดีนี้จ่ายนะครับผมซึ่งอ่าโอเคจัดไปนะครับผมผมจะเล่นให้สุดความสามารถในการจ่ายนะครับผมมี เอ็ม โฟร์ ลัน เอ็ม โฟร์ สาม เอ เค สกาลันสองนะครับผมกอซ่าฟาร์มาร์อัพนะครับผม แล้วก็มีพาร์ทมามีของของประมาณนี้นะครับของประมาณนี้เลยของประมาณนี้ไม่ชินการประมาณนี้ เอส เอ็ม ซี มีประมาณนี้ ของรีวิวของอย่างรวดเร็วนะครับผมเดี๋ยวเราจะดูฝีมือกันเลยนะ Max สิบมีลั่นหนึ่งนะลูกซองมีลั่นหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้เลย ไป ไปดูของอื่นๆนะครับผมประมาณนี้ ประมาณนี้ของประมาณนี้เลยประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ ของประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคโอเคประมาณนี้เลย ไป สี่สี่ไปกันนะครับมาสู่สี่สิบดาวนะเดี๋ยววันนี้เราเอาแกนมาเตอร์มาด้วยเพิ่มดึงความตึงนะไม่ใช่แบบเอาสิบสามดาวไปยิงกับเออคนเล่นไม่ค่อยตึงเนาะเราจะดึงแกนมานะครับผมเพื่อให้มันตึงนะครับผมไปไปกันเลยนะครับผม สิบสี่ โอ้ยเปิดมาแพ้ว่ะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เอาดีโพเทค สิบเก้า ยี่สิบ มาดิมาดิ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองมาดิ
Double kill.
มาดิครับ โอ้โหเหลืองเตอร์ มามามา มาดิโอ้ยไม่สุดท้ายแรงแพ้ว่ะ
Double kill.
เอาละ ไอ้หัวแตกแดงแดง สวัสดีครับสไลด์หนอนไป ตัวหนึ่ง ไอ้ไอ้ ลงไปดิ ล่วง ไม่ว่า
Double kill.
สวัสดีครับ มาดิ ทำเป็นตัวทำเป็นตัวไอ้ยี่หัวแตก มาดิ มาดิโอ้ยให้แดงๆครับคุณผู้ชม เปิดหัวเราเปิดคว้างเราเปิดไปคว้างเลย
เปิดน้ำมันน้ำมันน้ำมัน
ล่วงล่วง มาดิเคียวฟัน
สวย กี่หัวกี่หัวกี่หัว
ทีเวิร์หัวแตก อันนั้นอ่ะเอ้ยมันยืนทำอะไรยืนทำอะไรล่วงดิ เฮ้ยเอามันยืนง้างระเบิดนะคุณผู้ชม
First blood.
เฮ้ย เอาไอ้ตัวนี้มันยืนทำอะไรยืนทำอะไร โอ้ย ล่วง
Double kill.
นี่เนี่ยอันนี้แรงแกนเหรอเนี่ย มาดิหมดโอ้ยโอ้ยไม่หมด มาดิแดงแดงฮะ สวัสดีครับ แดงแดง แดงเฮ้ยเฮ้ย แดงเฮ้ย แดงเฮ้
Triple kill.
ย หัวแตกหัวหลุดเลย หลุดอีกหนึ่งหัว
Double kill.
อะไร ล่วงโอ้ยยืนเอ่ยเนี่ยล่วง อะไรครับ มาดิล่วงอีกหนึ่ง ไปนั่นน่ะ
Double kill.
ติดหัวครับผม มาดิติดหัวครับผม มาดิครับ มาดิครับล่วง ล่วงโอ้ล่วงอะไร อันนั้นน่ะ หมด มีตัวมีตัวมีตัว หัวแต
Double kill.
ก ไอ้ยังไง ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่งอันนั้นแดงแตกลงสอง ซับซับซับออกไปก่อนซับออกไปก่อน เฮ้ย Help me! ล่วงล่วงล่วง ยังไงยังไง ยังไงหัวแตก มาดิมาดิ มาดิโอ้โห โคตรเก็บสามว่ะสวัสดีครับ
Triple kill.
แดงแดง มาดิมาดิตายหลอดไปนี่ นี่ตัวป่วนชั้นดีผมเนี่ย มาดิลงอีกหนึ่ง มานะ แดง
First blood. First blood.
สวัสดีครับ ลวง ลวงไปดิ หัวแตก มีเปล่า
First.
อันนั้นน่ะ มาดิร้อยหนึ่ง สวัสดีครับ เหลือง
Triple kill.
เหลืองเตอร์เหลืองเหมือนฟันเลยอันนั้นอันนั้นแดงแตกโอ้ยรีเฟกอย่างอย่าง เทพเมื่อกี้นั่นน่ะ
First blood.
หัวไม่โดน แดงแดง
Double kill.
มีเปล่า มาดิ หัวแตก
Double kill.
เอาเรื่อง ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ heroic heroic ก็ elite heroic นะครับผม แตกมาดิ แดง แดงแดงแตกมาดิ มาดิแดง
Double kill.
มาดิ แดงแดงมาดิ มาดิครับหัวแตก แตกสอง อันแน่อันแน่อันแน่ แตกสาม
Triple kill.
แดงแตกมาดิ เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเพื่อน เข้า หัวแตกหมด สวัสดีครับ ไอ้เก็บสองแดงแป๊ด แดง
Double kill.
หมด เอาเรื่องไอ้เนี่ยขับไปหลังหลังหลุดหลังหลุดครับผม นั่งไปดิแตกสอง อ่ะหัวแต
Triple kill.
ก ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง ล่วงแตกสอง เห็นป่ะสไลด์หนอนไหม มาดิ
Triple
แดง
Triple kill.
แตก เอาลืมจับ มาดิ แดงหนึ่งหัวแดงสองหัว แม่ง หัวหลุดครับผมหัวแตก โปรเทคชั่นนะครับผมยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดมาดิ มาดิหัวหลุดหัวหลุด ออกมา ล่วงหนึ่งหัวแตก
Help me!
ไอ้อาฮ่าหัวแตกสอง หัวไม่โดน หัวแตกหนึ่ง มีตัวมีตัวนั่งขี้ล่วงหมด
Double kill. Double kill.
เล่นง่ายยังวะ ล่วงไปดิ มีตัวไม่ตัวนั่น ล่วงหนึ่ง ไปนะ ได้ได้ ไอ้เป็นระเบิดอย่างดีล่วงไปดิครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มันดันนานแน่เลยดูดิดูซอนะ อันแน่อันแน่จะเล่นเหรอ ล่วงไปดิครับไหนๆก็ชื่อแบบบูเองจ้าอย่างนี้ขออนุญาตไปแต่งตัวเป็นชุดผู้หญิงเออไปแต่งตัวผู้ชุดผู้หญิงแล้วก็สุ่มแชทโลกร้องไปแบ่งนะก่อนท่านผู้ชม ผมนึกอะไรดีๆออกแล้ว ในเมื่อ เจ้าของไอดีเนี่ยตั้งชื่อเป็นผู้หญิงโปรไฟล์ก็ผู้หญิงเดี๋ยวนี้นะครับผมจะลองแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วก็ไปสุ่มแชทโลกกันดู ว่าแบบไปสุ่มแบกแชทโลกอะไรเงี้ยว่าเขาจะรู้ไหมว่าผมเป็นผู้ชายแล้วก็ใส่ชุดผู้หญิงมาเล่นหรือว่าเขาจะไม่รู้เลยเออมาดูกันนะครับผมขออนุญาตแต่งตัวแต่ผมแต่งตัวผู้หญิงไม่เป็นนะเออไหนๆก็แต่งตัวในเกมแล้วขออนุญาตไปแต่งตัวข้างนอกด้วยนะครับผมไปกัน แต่โบนี่ ไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผม อะไรวะเนี่ยคุณเล่นอะไรมาเนี่ย แชทโลกมีอะไรน่าสนใจไหมมีอะไรน่าสนใจไหม ขออภัยไม่มีผมอ่ะผมไม่มีวิกปลอมอ่ะ เอฟ ซี เอ้ยเจอเจอห้องละเจอห้องละเจอห้องละยังไง
ดิลีทดิ
ยัง ยังไง
นี่
ยังไงพิมพ์ไปลองพิมพ์ไปว่าดีจ้าดูนะลองพิมพ์ไปว่าดีจ้า ยังไงยังไง
พี่ พี่ไม่ใช่ผู้หญิงพี่พี่เป็นผู้ชาย
ฮะ
เพื่อนผมคนนี้มันต้องการ
ฮะ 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 ฮะ
เพื่อนเพื่อนเป็นกชะนีหรือเป็นกระเทย เราตีออกนะ
โอ้ยเตะออกก็ได้ ผมไม่กล้าผมไม่อยากเปิดไมค์อ่ะเดี๋ยวมันเป็นเสียงผู้ชายนะผมเปิดไมค์อ่ะ ไปเปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้อง โอ้ยนี่ผมแบบแต่งตัวไม่เป็นเลยเหรอเนี่ยเขาดูออกหมดเลยผมโอ้ยลองปรับขาวๆดูเออปรับแบบขาวๆ อุ้ยทรงผมดีๆหน่อย เตะแล้ว
เว้ยจ้า
โอ้ย เฮ้ยโอ้ยตีนี้ตีนี้ ยังไง
เล่นใช่ไหมโอเคเล่น
ยังไง
แล้วไปเรา พิการ
เฮ้ย
ไม่เอา
เฮ้ย ไม่เอา
รับรู้เลยว่าต้องการผู้ชายตัวนึง
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเขารู้ใช่ไหมว่าผมเป็นผู้เป็นแบบเออผู้ตัวผู้หญิงอะ
ตัว ขออีกตัว ขอตัวตึงๆที่ซ้อนซ้อนเป็นเลย
เฮ้ย
เอ๊ะปินวะเนี่ย
ไม่มั่นใจหรอ
อุ้ยตึงๆนี่ซอสซอสเป็น
อะไรเหรอ
อ่าเวียเวียเวียว้าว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 
พร้อมก็กดครับพร้อมก็กดครับ
มันยาวอ่อน อะไรอ่ะพูดอะไรไม่รู้เรื่องเหี้ย เออไม่ไม่หา
เขา
เออป๋าเอาวะ
งงมากมังกรก็งงเหมือนกัน
โอ้ย มาดิ ลงนะ มาดิ
โคบอยู่โคบอยู่
หัวแตก ไว้ ไอเอาดิ บอย
กูกูซับแม่ง
โอ้ยซ้ำแม่งยังไง เอา
เออทำอะไรของมึง
เอาไปซ้ำเขาทำไมเพื่อน
ทำไปเลยครับ
เอาเรื่อง
ไปหรือ
เออกู
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ด โอ้ยสามสิบ สามสองสามสาม สามสี่ สามห้า ยังไง สามหก บวกหนึ่งดาวสามเจ็ด สามแปด กันดาว สามเก้า สี่สิบ มาดิสวัสดีครับแดงแดงแดง มาดิ หัวแตก มาดิครับเล่นสไตล์ผู้หญิงนะแดงแดงโอ้ยไม่สองหัวติดวะ รัดรัดมาดิเป็นรัชเชอร์รัชเชอร์ขออนุญาตเป็นรัชเชอร์ รัชเชอร์ขอเป็นรัชเชอร์ขอเป็นรัชเชอร์ บอย
Double kill.
โอ้ยบอกเลยได้พายุนั่นไงอะนะแดงแป๊บจ้า แดงแป๊บพี่เจ้า แดงโอ้ยว่า
First blood.
ไม่แดงเลยล่วงนิดนึง มาดิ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 โดน มาดิมาดิอ่ะสไลด์ออกมา ล่วงครับล่วงไปดิ มีตัว ล่วงหนึ่ง มีเปล่านั่นน่ะ หัวแตก มาดิ แตกสองไม่โดนหัวได้ไงวะ ไม่โดนหัวได้ไงเฮ้ยขวามือมีตัวขวามือมีตัวนั่นไงแน่
First blood.
หัวแตก มาดิ หัวแตก นั่นนะสวัสดีครับ ลวงหนึ่ง ลวงหนึ่งสาไลหนอนมานะ ลวงสองลวงสอง มีตัวมา นั่นนั่นนั่นนะ ลวงหนึ่งลวงหนึ่ง มาดิสามสามหน้ามีตัวขออนุญาตเล็งสไลด์
First blood.
หัวแตกเอาเรื่อง เยอะจัดเยอะจัดเอาทำไมเน็ตเป็นไรอ่ะ
First blood.
ฮะ เอาเอาเน็ตเน็ตเน็ตเป็นไร
Triple kill.
โอ้โห เน็ตกังจัด
First blood.
ตัว มาดิมาดิ งไม่ดาวได้ไงวะ แดงแดงขนาดนี้ไม่ดาวได้ไง มาเด็ มาเด็มาเด็ เอ้ยเอ้ย มีตัว เอาเอ้ยหัวแตกแดงแดง ตัวสไลด์หนอนไป
Double kill.
แดงขา
Double kill.
แดงไม่ดาว ตัว แดงแดง หมดหมดหมด ไปละมาดิ เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับแดง สวย มาดิครับนั่นนะ หัวแตกหนึ่ง มีเปล่าฮันแน่ฮันแน่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เผชิญหน้ากันหน่อย
Double kill.
เจอกันหน่อย ร้อยหนึ่ง
Double kill.
สวย มีตัวมา แดงโอ้ยแดงแดงครับคุณผู้ชม สวัสดีครับแดงแป๊ดหวยจำหัวคุณผู้ชมตัวแดงแป๊ด แดงแดง สวัสดีครับแดงแปดเอาดิ ไม่ดาวไม่ดาว ไอ้ไม่ดาวไม่โดนไม่ดาวไม่โดน ร้อยหนึ่ง ตัว แดงเฮ้ย มีตัว เฮ้ยเฮ้ยนั่นไง โอ้ยเหลืองเตอ ไอ้เหลืองเตอลงหนึ่ง เหลืองเตอเลย ไอ้มีตัวมา แดงแปดลงสองแดงแปดว่ะ โอ้ยยิงหัวไม่โดน
คนมาคนมาคนมาตั้งวัวหน่อย
ไอ้คนมาคนมาตั้งไอ้วอหน่อยไอ้สไลด์นอน ลงสอง
ตั้ง
ลงสอง
Double kill.
เฮ้ยเฮ้ยลงสามดิเอาดีเอาดีเก็บสามแล้ว
อยู่ไหนวะ เออข้างหน้าข้างหน้า
เอ้ยเอ้ย
เข้าสองคนเลยเข้าสองคนเลย
โอ้ยถ้าผมถ้าผมดันไปมันจะสไลด์ไปด้านซ้ายผมคิดว่านะดูนะนั่นไงนั่นไง ตามสูตรตามสูตรโอ้โห
โดนหัวในนึง
คน คือแบบประสบการณ์คนเยอะ ประสบการณ์มันต่างกันเก็บสี่ มาดิ แดงลงหนึ่ง ตัว โอ้โหไม่แม่งโดนอืดโดนอืดถ้าไม่อืดมันล่วงไปแล้ว มีตัว ไอ้หัวแตก มีตัวมานั่นน่ะ แดงแดงรอเลยผมรอเลย มาดิสไลด์หน่อยไป หัวแตกครับผม มีตัวไปนั่นน่ะ แดงแดงหมด
Double kill.
หมดจ้า <laughs> มาดิสวัสดีครับแดงแปด
Double kill.
สวัสดีครับ แดงแดง
Help me. First blood.
ครับ มาดิแดงแปด สวย มีตัวมา มีตัวมา ร้อยหนึ่ง มีตัวมาเฮ้ยปาดไม่โดน แดงแดง ไอ้ หัวแตกหัวแตก
First blood.
First blood.
หัวแตก มาดิ หัวแตก ไอ้ฮะ หัวแตกครับผม มาดิ มาดิหัวแตกไปดิ หัวแตกไปดิ โอ้ยไม่ดาวโอ้ยช็อตจะสวยอยู่แล้ว เฮ้ยสวยตัวท้ายตัวท้ายตัวท้ายเพื่อนตัวท้ายตัวท้ายตัวท้ายเฮ้ย
Double kill.
สวยครับผม
Double kill.
โอ้โห โอ้โหดูท่าดูท่าดูท่า อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย อย่างนี้ปะ
ไก่ว่ะ
ไม่ได้เรื่องเออ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองโอ้โห เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหแปดคิว เอ็ม วี พี โอ้ให้ผู้หญิงแบกอะเนี่ยเออก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมก็ ดันจากสิบสามดาวสู่สี่สิบสองดาวนะแถมให้สามดาวนะครับผมน้องผู้ชมก็เป็นอย่างไรกันบ้างกับไอดีใจของน้องคนนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กันด้วยวันนี้ผมลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผมโอ้โหชุดแม่งแบบ ดูดูอือบ๊ายบาย